ครับกิจกรรมการสำรวจสมการกำลังสองนะครับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปสมการกำลังสองอีกแบบหนึ่งที่ในระดับม.ต้นเนี่ยนะครับจะได้เรียนกันนะครับจากรูปแบบทั่วไปที่เป็นแบบ ax กำลังสองนะครับบวก bx แล้วก็บวก c นะครับอันนี้ก็จะทำให้เราเห็นลักษณะของกราฟได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะมีส่วนประกอบเพิ่มเติมนะครับก็คือจุดยอดที่เราจะต้องพิจารณาด้วย นะครับการสร้างกิจกรรมก็เริ่มต้นด้วยการพิจารณาว่าค่า a นะครับจะส่งผลต่อกราฟยังไงบ้างค่า h จะส่งผลต่อกราฟยังไงบ้างค่า k จะส่งผลต่อกราฟยังไงบ้างนะครับเนื่องจาก h นะครับที่เราทำมานะครับลักษณะกราฟของเราเนี่ยมันจะทำh มันจะทำให้ลักษณะกราฟของเราเนี่ยจะเลื่อนทางขนานตามแกน x นะครับ k นะครับกราฟของเราก็จะเลื่อนขนานตามแกน y นะครับดังนั้นเวลาเราสร้างกิจกรรมเนี่ยเราก็เลือกค่า h เนี่ยเป็นค่าที่วิ่งตามค่าบนแกน x นะครับให้นักเรียนเห็นว่าถ้าเราเลื่อนค่า h แล้วเนี่ยมันจะทำให้กราฟเลื่อนขนานตามแกน x จริงไหมแล้วก็ส่วนค่า k ตัวนี้นะครับก็เลือกเป็นจุดบนแกน y นะครับให้เลื่อนขึ้นบนลงล่างตามแกน y แล้วก็มาพิจารณากราฟ นะครับการสร้างก็จะคล้ายๆกันกับกิจกรรมนะครับก่อนหน้านี้นะครับอันดับแรกก็คือเลือกจุดนะครับบนแกน นะครับอันดับแรกผมเลือกจุดบนแกน x นะครับซึ่งก็จะเลือกมา2จุดก็คือให้จุดหนึ่งเพื่อพิจารณาที่ค่า a แล้วก็อีกจุดหนึ่งเพื่อพิจารณาที่ค่า h นะครับ แล้วก็ไปเลือกจุดอีกจุดหนึ่งนะครับบนแกน y เพื่อพิจารณาเป็นค่า k นะครับโอเคมาตั้งชื่อจุดนะครับ จุดแรก ผมตั้งเป็นค่า a แล้วกันนะครับ เป็นจุด a เล็กนะครับใช้จุด จะใช้ค่าจุด A เป็นจุด A ใหญ่ก็ได้ A เล็กก็ได้แต่ที่ผมใช้ A เล็กเพราะว่าจะได้ให้สอดคล้องกับตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณที่จะเลือกใช้แล้วกันนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับผมใช้เป็นค่า h แล้วกันนะครับใช้เป็นตัวแปร h นะครับในการแทนจุด ส่วนจุดบนแกน y นะครับใช้ k นะครับ โอเคตอนนี้เรามีครบแล้วสิ่งที่เราจะต้องแสดงก็คือว่าถ้า a เลื่อนเข้าใกล้เนี่ยนะครับจากที่เรารู้อยู่แล้วนะครับคุณครูนะครับว่าถ้า a เลื่อนเข้าใกล้เนี่ยก็จะส่งผลต่อกราฟก็คือกราฟของเราก็จะมีลักษณะก็คือยิ่งกว้างมากขึ้นนะครับแต่ถ้า h ของเราเนี่ยมาเลื่อนออกไปนะครับห่างออกไปเนี่ยนะครับหรือมากขึ้นค่า a ของเราก็จะส่งผลต่อกราฟก็คือทำให้กราฟของเรายิ่งกว้างมากขึ้นนะครับส่วน h ของเราก็คือเลื่อนซ้ายขวา k เลื่อนขึ้นบนลงล่างนะครับดังนั้นเวลาเราจะเอาระยะมาใช้นะครับถ้าเป็นค่า a กับจุด a กับจุด h นะครับผมจะใช้การวัดนะครับโดยดูพิกัดที่1นะครับหรือค่า x นะครับส่วนที่ค่า k นะครับผมจะดูพิกัดที่เป็นค่า y นะครับมาพิจารณา นะครับ แล้วก็มาดูว่ามันส่งผลยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้สอดคล้อง xa เดี๋ยวผมตั้งชื่อใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่าเป็นค่า a แล้วกันนะครับ ส่วน xh นะครับ ผมตั้งชื่อนะครับใหม่เป็นค่า h นะครับ ส่วน yk นะครับ ผมตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น ค่า k นะครับ โอเค ทีนี้เราจะนำทั้งหมด 3 ค่านี้มาวาดกราฟนะครับ ก็ไปที่ ฟังก์ชันนะครับตัวเลขนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันใหม่ที่เราจะต้องการสร้างนะครับ ก็คลิกที่ค่า a นะครับ คูณกับ x ลบ h นะครับ จะคลิกหรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ค่า h นะครับ ปิดวงเล็บทั้งหมดนี้ยกกำลัง2นะครับ แล้วก็ บวก k นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ค่า k นะครับ เราก็จะได้ฟังก์ชัน นะครับ แต่ฟังก์ชันเนี่ยมันอยู่ในรูปของ g หรือมันจะเป็นแบบฟังก์ชันซึ่งในมอต้นของเราเนี่ยถ้าเขียนไปแบบนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นอะไรที่ไม่คุ้นเคยนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณครูว่าจะเขียนไว้หรือไม่เขียนไว้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าแนะนำก็คือผมว่าซ่อนไว้ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรามี y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลัง2บวก k ส่วนนี้แล้ว นะครับ <coughs> ส่วนที่เหลือนั้นก็เดี๋ยวให้เขาพิจารณาเองจากค่าที่เรากำหนด นะครับ โอเค ดังนั้นตัวนี้ผมจะซ่อนไปนะครับ แต่ก่อนจะซ่อนผมจะเขียนกราฟนะครับ ก็คือไปที่กราฟเมื่อกี้คลิกที่ฟังก์ชัน g นะครับ แล้วก็ไปเขียนกราฟของฟังก์ชัน ก็จะได้กราฟเป็นรูปพาราโบลา นะครับ เราจะเห็นได้ว่าค่า h ค่า k เนี่ยนะครับคุณครูรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นจุดยอดนะครับ เพื่อจะแสดงให้เห็นว่า เนี่ยมันเป็นจุดยอดแล้วก็ค่า h ค่า k มันจะสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ดังนั้น ที่กราฟนะครับแล้วก็แกน x นะครับที่เป็นค่า h นะครับที่จุด h นะครับให้เราลากเส้นนะครับ ตั้งฉากนะครับกับแกน x ที่จุด h นะครับและเส้นตั้งฉากนี้ก็จะไปตัดกับกราฟนะครับณจุดจุดหนึ่งนะครับ สมมติว่าอันนี้กำหนดจุดตัดไว้นะครับ ว่าเป็นจุดจุดหนึ่งแล้วก็ซ่อนนะครับซ่อนเส้นนี้ซะนะครับ ซ่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย ซ่อน ผมไม่ค่อยได้ใช้อะครับโอ้ซ่อนเส้นตั้งฉากครับ ทีนี้ ก็สร้างเส้นนะครับเชื่อมระหว่างจุด นะครับที่เป็นจุดตัดซึ่งคุณครูรู้อยู่แล้วว่า จุดตัดเนี้ยจริงๆแล้วก็คือจุดยอดของพาราโบลานะครับ แล้วก็สร้างเส้น เชื่อมระหว่างจุด K กับจุดตัดนะครับที่เราได้เมื่อกี้นะครับ แล้วแต่ว่าจะตั้งชื่อจุดไหมนะครับ ผมตั้งว่าเป็นจุด V แล้วกันนะครับ เป็นจุดยอด vertex นะครับ โอเค ครับ แล้วเราก็ จะแสดงหรือไม่แสดงจุด V ก็ได้นะครับ แต่ว่าคลิกไว้ ตั้งค่าไว้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยโชว์ทีหลังนะครับ อันนี้คือจุด V นะครับ เป็นจุดยอดของพาราโบลานะครับ แล้วก็เส้นที่เราสร้างไว้นะครับ คุณครูจะซ่อนไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ให้นักเรียนค่อยดูทีหลังว่ามันมีความสัมพันธ์เลื่อนกันเลื่อนตามจริงด้วยนะครับ ตามที่เราคาดการไว้นะครับ หรือลองให้นักเรียนคาดการณ์ก่อนเราค่อยแสดงออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสร้างตัวควบคุมนะครับ ก็ไปที่ แก้ไข นะครับ แล้วก็ไปที่ ควบคุมการเคลื่อนไหว นะครับ ปุ่มแสดงการทำงานนะครับ โอ้ย โทษทีครับ แก้ไข นะครับ ปุ่มแสดง ซ่อนแล้วก็แสดงนะครับ ก็คือคลิกซ่อนคลิกแสดงนะครับ โอเค เอาไว้ด้านล่างหน่อย ครับ ส่วนจุดยอดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะไปตั้งปุ่มทำงานว่าจะซ่อนหรือแสดงก็ได้นะครับ อันนี้ตั้งชื่อว่าซ่อน V ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมไปที่ ตั้งชื่อป้ายนะครับ ซ่อนพิกัด V นะครับ โอเค ส่วนเส้นตรงนี้ก็เดี๋ยวไปตั้งชื่อ นะครับ ไปที่สมบัตินะครับ ซ่อนเส้นตรง VK นะครับ VK นะครับ แล้วก็ VH นะครับ สื่อไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะงงเองนะครับ โอเค นี้ครูก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับที่ดูง่ายๆนะครับ โอเค เพื่อให้เส้นนี้ดูแตกต่างนะครับ ผมเลือกเส้นบางหน่อยแล้วกันครับ ก็ไปที่แสดงผลนะครับ เลือกเป็นเส้นที่บางลงมานะครับ ส่วนสีก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ ผมขอไปเลือกเป็นสีแดงนะครับ โอเค กิจกรรมที่เราจะสำรวจก็คือว่าเราจะมาดูว่าค่า h ค่า k เนี่ยมันส่งผลต่อกราฟยังไงบ้างอ้อนิดนึงเมื่อกี้ที่ g นะครับ ลืมซ่อน นะครับ โอเค ผมซ่อนฟังก์ชันไม่ให้นักเรียนเห็นไม่งั้นนักเรียนจะงงนะครับ gx คืออะไรเดี๋ยวมีคำถามอีกนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ส่วนตำแหน่งของค่า h ค่า k ครูก็วางให้เหมาะแล้วกันครับว่าอยู่ตรงไหนมันถึงจะดี แต่จริงๆก็คือจะพิมพ์ส่วนที่เป็นส่วนนี้นะครับ ให้มาดูแบบมีช่องไฟมากกว่านี้ แล้วคุณครูก็วางค่า h ค่า a ไว้ข้างๆนะครับ จะได้ดูง่ายนะครับ แต่ตอนนี้ผมวางในลักษณะนี้แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้จะลองสำรวจดูนะครับ ผมซ่อนจุด V นะครับ แล้วก็เดี๋ยวซ่อน เส้นเชื่อมนะครับ ระหว่างจุด K จุด V แล้วก็จุด V แล้วก็จุด H นะครับ ทีนี้ <coughs> เราจะมาสำรวจว่า ค่า A ค่า K ค่า H ของเราเนี่ยส่งผลต่อกราฟยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ค่า A นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนพิจารณานะครับ ถ้าจะให้ดีก็อาจจะเปลี่ยนสีนะครับของตัวค่าพารามิเตอร์เราเนี่ยให้เป็นคนละสีนะครับ นักเรียนจะได้ดูง่ายนะครับ โอเค แล้วก็ลองสำรวจดูว่าถ้า A เข้าใกล้นะครับ ลักษณะกราฟก็จะยิ่ง กว้างมากขึ้น จะเห็นได้ว่าอันนี้มันจะดูดีกว่ากิจกรรมแรกๆนะครับ คือมันจะมีลักษณะก็คือชัดเจนมากขึ้นในส่วนที่ค่า A ของเราเนี่ยส่งผลต่อกราฟ ในลักษณะที่กว้างแล้วก็แคบนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมีจุดยอด V เนี่ยโดนกำกับไว้นะครับ แล้วก็ถ้าในกรณีที่กราฟของเราเนี่ย มีค่า A นะครับที่เป็นลบกราฟของเราก็จะเป็นรูปพาราโบลาคว่ำนะครับ ตอนเริ่มต้นถ้าสมมติว่ากราฟอยู่ในตำแหน่งที่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้นักเรียนมองไม่ได้เห็นความสัมพันธ์มากเท่าไหร่คุณครูอาจจะเลื่อนนะครับ กราฟมารอไว้นะครับ อยู่ตำแหน่งประมาณนะครับ หน้ากลางๆของหน้านะครับ ที่เราจะแสดงค่า A ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ลองเลื่อนค่า A ให้ดูอีกทีหนึ่งนักเรียนก็จะได้ทำนายได้ว่ามันเป็นผลต่อกราฟยังไงบ้างนะครับ ส่งผลต่อกราฟยังไงบ้างสำหรับค่าพารามิเตอร์ตัวนี้ นะครับ โอเค เมื่อกี้เราจะเห็นได้ว่ามันมีจุดตัดนะครับ เผื่อจะเชื่อมโยงไปที่เรื่องของการมีคำตอบหรือไม่มีคำตอบนะครับ ก็คลิกไปที่กราฟ แล้วก็คลิกไปที่แกน x นะครับ แล้วก็ สร้างจุดตัดนะครับ สร้างจุดตัด แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด Q นะครับ จุดนี้ว่าเป็นจุด P นะครับ มีจุด P กับจุด Q ให้เป็นจุดตัดกราฟ โอเคนะครับ แล้วก็จะแสดงพิกัดก็ได้นะครับ เลือกจุด P และจุด Q เพื่อจะดูว่าค่าพิกัดจุด x y คืออะไรนะครับ เพื่อจะได้ให้นักเรียนเห็นว่าจุดตัดแกน x นะครับ หรือค่า y เป็น 0 ความหมายของมันก็คือคำตอบของสมการกำลังสองนะครับ ในระบบจำนวนจริงนะครับ แสดงพิกัด ซึ่งแสดงพิกัดตรงนี้อาจจะสร้างปุ่มควบคุมขึ้นมาว่าให้ซ่อนหรือแสดงไว้ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็เดี๋ยวไปตั้งชื่อนะครับ อันนี้ตั้งชื่อว่าเป็นซ่อน แล้วก็แสดงนะครับจุด P และจุด Q นะครับ จุด P จุด Q นะครับ อันนี้ซ่อนไว้ก่อนนะครับ คือตอนนี้ เราจะเห็นว่ามันมีจุดตัดนะครับ ทีนี้เราก็สำรวจเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง จุด P กับจุด Q เราอาจจะซ่อนก่อนก็ได้นะครับ คือยังไม่ให้นักเรียนเห็นนะครับ งั้นผมไปที่แก้ไขแล้วก็ แสดงกับซ่อน นะครับ โอเค ครับผมทำเหมือนเดิมก็คือ ซ่อนจุดตัด PQ นะครับ แต่เมื่อกี้มันเป็นแบบคู่อันดับนะครับ โอเค อันนี้เป็นพิกัด อันนี้เป็นจุดตัดนะครับคุณครูเลื่อนลงมาหน่อยก็ได้ เพราะเราต้องพิจารณาว่ามันมีจุดตัดเกิดขึ้นก่อน นะครับ โอเคครับ อันนี้ ผมซ่อนที่จุด P และจุด Q ก่อน อุ้ย โทษทีครับ ซ่อนจุดตัด P กับ Q ออกไปก่อนนะครับ ยังไม่ให้นักเรียนเห็นนะครับ ทีนี้เราจะมาสำรวจที่กิจกรรมนะครับว่า K กับ H จะส่งผลต่อกราฟยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เราเลื่อน K ขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเลื่อน K มากขึ้นนะครับ ดูที่ค่าตรงนี้ด้วยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าค่าจุดยอดของเราก็จะเลื่อนสูงตามไปด้วย แต่ถ้าในกรณีที่ K ของเรามีค่าลดลงนะครับ ค่าจุดยอดของเราเนี่ยก็จะเลื่อนลงมาด้วย สิ่งที่นักเรียนจะ miss concept ก็คือว่านักเรียนชอบเข้าใจว่าถ้าเราเลื่อน K ขึ้นไปสูงขึ้นเนี่ยกราฟมันเหมือนจะแคบลง เพราะมันเหมือนกับว่าเขาเห็นกราฟมากขึ้นนะครับ วิธีการของคุณครูคือต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งสเกลเริ่มต้นนะครับ ว่าถ้าเราตั้งสเกลแบบกว้างเกินไปเนี่ยก็จะมีผลต่อความคิดตรงนี้ แล้วก็ ถึงเวลาทำจริงๆ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยคุณครูก็ต้องยืนยันด้วยการ บีบสเกลให้มันเล็กลงนะครับ ให้นักเรียนได้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับ เช่นแบบนี้เราจะเห็นว่า เลื่อนมานะครับ แล้วเราอาจจะเลื่อนกราฟของเราเนี่ยนะครับ ให้เห็นสูงข้างล่างมากขึ้นนะครับ ลักษณะกราฟยังคงเหมือนเดิมนะครับ กราฟมันไม่ได้แคบลงนะครับ อันนี้คือต้องระวังอย่างมากเลยแหละนะครับ เรื่องความแคบกว้าง ซึ่งเวลาเราวัดจริงๆ อย่างในม.4 เราก็จะดูจากเรื่องของความยาวลาตาเล็กตัมนะครับ อันนั้นเป็นวัดความกว้างของรูปพาราโบลานะครับ ทีนี้มาดูค่า h นะครับ เราก็ลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูบ้างนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนสังเกตที่ค่าของ h ตัวนี้ด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วควรให้นักเรียนดูจากตรงนี้เป็นหลักนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะไม่เห็นว่าความเข้าใกล้หรือการเลื่อนของเราเนี่ยมันมีผลต่อกราฟยังไงบ้าง เพราะตอนนี้นักเรียนยังไม่ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกลิมิตนะครับ หรือว่าเรื่องของฟังก์ชันมากนะครับ นั้นการรับรู้เกี่ยวกับกราฟตัวนี้ก็น่าจะยังคงมีปัญหาอยู่นะครับ ให้นักเรียนดูค่าตรงนี้ประกอบนะครับ โอเค เมื่อเราเลื่อนเข้าใกล้เราจะพบว่าเข้าใกล้ศูนย์นะครับ จุดตัดกราฟของเราเนี่ยนะครับ มันจะตัดที่แกน y นะครับณตำแหน่งที่เป็นจุดยอดพอดีนะครับ แล้วก็ถ้าเลื่อนไปฝั่งซ้ายกราฟของเราก็อยู่ด้านซ้าย นะครับ ทีนี้ถ้าเลื่อน2ทางนะครับ ทั้งสองค่านี้ด้วย เลื่อนขึ้นบนลงล่าง ซ้ายขวา นะครับ ก็คือค่ามากขึ้นค่าน้อยลง เราก็จะเห็นลักษณะกราฟมากขึ้น นะครับ โอเค ครับ ทีนี้เพื่อให้นักเรียนเห็นชัดมากขึ้นนะครับ เราอาจจะแสดงส่วนของเส้นตรงนะครับ ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ ในขณะที่เราเลื่อน เราก็จะได้เห็นว่าจุดยอดของมันเนี่ยก็ขยับขึ้นบนลงล่างตามแกน x ตามแกน y นะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าไอ้เส้นที่เราเชื่อมระหว่างจุด v กับจุด h เนี่ย มันไม่ได้ขยับในลักษณะที่มีความเอียง มันยังคงตั้งฉากกับแกน x เหมือนเดิม นักเรียนก็จะรับรู้ได้ง่ายว่ามันไม่ได้ขยับไปทางซ้ายหรือทางขวา มันยังคงขยับขึ้นบนลงล่างเหมือนเดิมนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ค่า k ของเราเนี่ยนะครับ หรือเส้นเชื่อมระหว่าง v กับ k ของเราเนี่ยยังคงขนานแกน x นั่นหมายความว่าค่าจุดยอดมันไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ เราก็อาจจะโชว์ที่พิกัดของจุด v นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็พิจารณาว่าในขณะที่เราเลื่อนนะครับ เลื่อนไปเท่ากันนะครับ ค่า h กับค่า x ของจุดยอดนะครับ ค่า k กับค่า y ของจุดยอดนะครับ มันก็คือค่าเดียวกัน ดังนั้นค่า h ค่า k นะครับ ที่เราพิจารณาในสมการรูปทั่วไปตัวนี้ ความหมายของมันก็คือจุดยอดของรูปพาราโบลานะครับ และตอนนี้เราก็จะเชื่อมโยงไปที่เรื่องของ การมีคำตอบหรือไม่มีคำตอบของสมการดีกรี2นะครับ เราก็อาจจะใช้วิธีการก็คือถามนักเรียนว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีสมการ a คูณ x ลบ h กำลัง2บวก k นะครับ สมการของเรามันจะมีคำตอบหรือไม่มีคำตอบนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสมการมันจะมีคำตอบเนื่องจากมันมีจุดตัดนะครับ เราอาจจะแสดงจุดตัดให้นักเรียนเห็น ซึ่งตอนนี้เราก็จะมีจุด Q กับจุด P นะครับ นะเป็นจุดตัด ซึ่งจุดตัดนี้ก็จะเชื่อมโยงไปที่เรื่องของสมการกำลังสองนะครับ แล้วก็มาดูว่าทำไมมันถึงมี แล้วก็มันจะมีเมื่อไหร่นะครับ ก็เอาค่า discriminant มาแสดงนะครับ คุณครูอาจจะไปสร้างค่า discriminant ขึ้นมานะครับ ก็คือไปที่ตัวเลขนะครับ ไปคำนวณ ค่า discriminant ของเราตอนนี้ b กำลัง2ลบ 4ac จะเป็นยังไง ตอนนี้เราไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเราไม่ได้กำหนดจากค่า discriminant แล้ว ดังนั้นการกำหนดของเราก็ถามนักเรียนว่า ตอนนี้เราไม่ได้มีค่า b กำลัง2ลบ 4ac ถ้ามีรูปทั่วไปเป็น a เป็น h เป็น k เครื่องมืออะไรที่ใช้ในการทำนายว่ามันจะมีหรือไม่มีคำตอบนะครับ เราจะเห็นได้ว่าส่วนที่ใช้ในการทำนายนะครับ 1 คือค่า k นะครับ ถ้าในกรณีที่ a ของเราเนี่ยอยู่ด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นได้ว่า a ของเราเป็นค่าลบ แล้วก็ k ของเราเนี่ยเป็นบวกนะครับ หรือเป็นพาราโบลาคว่ำ นะครับ แล้วก็มี ค่า a มีค่า k นะครับเป็นบวก นั่นหมายความว่าจุดยอดของเราอยู่เหนือแกน x นะครับ มันก็จะเกิดจุดตัดได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ a ของเราเนี่ยกลับกัน a เป็นบวกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าก็จะไม่มีจุดตัด ดังนั้นค่า a กับค่า k จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ ในการที่มันจะมีหรือไม่มีคำตอบ เช่นเดียวกันถ้า a ของเราเป็นบวกกับ k ของเราเป็นบวกมันไม่มีนะครับ แต่ถ้า k ของเราเป็นลบแต่ a ของเราเป็นบวกนะครับ เราก็จะเห็นว่าก็จะมีจุดตัดกราฟ ดังนั้นการพิจารณาว่ามีหรือไม่มีคำตอบของสมการกำลังสอง ถ้ารูปทั่วไปเป็นเช่นนี้นะครับ เราก็ดูเพียงแค่ว่า a กับ h จะเป็นจำนวนจริงที่มีค่าเป็นบวกลบตรงข้ามกันไหมนะครับ ถ้าตรงข้ามกันเนี่ยก็จะส่งผลให้ก็คือมันจะมีคำตอบของสมการกำลังสองได้ นะครับ ในเรื่องของประยุกต์ของพาราโบลาเรามีเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการหาค่าสูงสุดค่าต่ำสุด นะครับ ค่าสูงสุดค่าต่ำสุดของเราก็คือค่าต่ำสุด คือค่า y นะครับ เมื่อ x เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราจะมาสำรวจนะครับ เลือกจุดนะครับบนเส้นโค้งพาราโบลามา1จุดนะครับ จุดนี้นะครับตั้งชื่อว่าเป็นจุด S แล้วกันนะครับ จุด S อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราสร้างเสร็จทั้งหมดนะครับคือจุด S ถ้ามันติดอยู่นักเรียนอาจจะเกิดข้อสงสัยว่าคือจุดอะไร ก็จะหันเหความสนใจนักเรียนที่จะมาพิจารณาจุดยอด เราอาจจะสร้างกล่องควบคุมให้ซ่อนนะครับ ให้ซ่อนแล้วก็แสดงจุด นะครับ จุด S นะครับ โอเค อันนี้คือซ่อนจุด S แล้วก็แสดงจุด S นะครับ ถ้าซ่อนไปก่อน นะครับ แล้วก็แสดงนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีเพื่อพิจารณาที่ค่า y นะครับ เราก็ กำหนดพิกัดนะครับ ไปที่การวัดแล้วก็สร้างพิกัดของจุด S ขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนที่เราสร้างพิกัดของจุด S เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะซ่อนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องค่าสูงสุด ค่าต่ำสุดเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาแสดงให้เขาเห็นอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ไปที่ปุ่มของการแสดงการทำงานนะครับ แล้วก็ซ่อนนะครับ ซ่อน พิกัดนะครับ ตอนนี้ตั้งชื่อใหม่ละกันนะครับ เป็นซ่อนพิกัดของจุด S นะครับ โอเคนะครับ ลองคลิกดู ก็จะซ่อนไปนะครับ ซ่อนจุด S เอาไว้ด้วยกันนะครับข้างๆ นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับแล้วแต่คุณครูไม่ถึงสีตรงสีส้มเนี่ยนะครับเปลี่ยนใหม่ได้ ครับ เราก็อาจจะซ่อนจุด S ไว้ก่อนนะครับแต่พอเราจะสำรวจปั๊บนะครับเราก็แสดงจุด S แล้วก็แสดงพิกัดนะครับอย่างอื่นที่เรายังไม่สนใจเนี่ยนะครับอาจจะซ่อนไว้ก่อนก็ได้อย่างเช่นพวกเส้นตรงเหล่านี้นะครับ โอเคซ่อนนะครับ ส่วนจุด V นะครับผมว่ายังไม่ซ่อนก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาใช้นะครับทีนี้เราจะเห็นว่าถ้าเราขยับนะครับค่า x ของเราในลักษณะที่ เราจะเห็นได้ว่าถ้า x ของเราเป็นค่าลบนะครับค่า y ของเราเนี่ยก็จะเป็นค่าที่มากขึ้นถ้ากราฟของเรามีลักษณะเช่นนี้ นะครับและในกรณีที่ค่า x ของเราเนี่ยนะครับมีค่าลดลงจะเห็นได้ว่าเวลาเราบอกว่า x มีค่าลดลงเนี่ยนักเรียนจะมองไม่เห็นเพราะเราไม่เห็นว่าการเลื่อนของ x เนี่ยเป็นยังไงบ้างเลื่อนลดลงหมายความว่าเลื่อนเข้าใกล้เป็นแบบ ในลักษณะที่เป็นบวกไหมนะครับหรือว่าเป็นลบซ้ายขวาเนี่ยเขาอาจจะยังดูไม่ได้นั้นวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีการสร้างจุดนะครับ ไปตั้งฉากกับเส้นนะครับที่เป็นแกน x แล้วก็แกน y นะครับสร้างเส้นตั้งฉากที่จุด h ไปที่แกน x นะครับแล้วก็ไปที่แกน y นะครับแล้วก็สร้างจุดตัดขึ้นมานะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเส้นตรงจะดูยากนะครับ จุดตัดครับแล้วก็ซ่อนเส้น2เส้นนี้ซะ นะครับแสดงผลซ่อนเส้นตั้งฉากแล้วเราก็อาจจะลากเชื่อมนะครับให้เขาเห็นนะครับ ว่ามันมีผลด้วยว่ามันมากขึ้นมันลดลงยังไงบ้างในขณะที่เราขยับนะครับและเวลาจะแสดงก็คือแสดงทีละจุดได้นะครับสร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็สร้างส่วนของเส้นตรง นะครับจะเลือกหนาหรือเลือกบางเลือกสีอะไรคุณครูก็เลือกเองอันนี้แล้วแต่ความชัดของโปรเจคเตอร์ นะครับ โอเคผมเลื่อนกราฟมาฝั่งนี้แล้วกันนะครับจะได้ดูง่ายๆ แล้วก็เลื่อน K ขึ้นไปนะครับ เลื่อน H ไปฝั่งนี้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวไม่งั้นค่านี้จะมากไป นะครับเอาประมาณนี้ โอเคครับ ทีนี้คือต้องการให้นักเรียนเห็นว่าค่าตำแหน่งนะครับที่ h ของเราเนี่ยมันเลื่อนในขณะที่เราเลื่อนตามกราฟนะครับ คือตอนนี้ถ้าเราคลิกที่ตำแหน่งของจุดบนแกน x เนี่ยคือตัวแม่ของเราหรือตัวที่กำหนดจุดที่อยู่บนแกน x คือจุด h เราอาจจะเปลี่ยนตัวแม่ใหม่ก็ได้ก็คือแทนที่เราจะให้ h เป็นตัวแม่ก็จะให้จุดนี้เป็นตัวแม่แทนนะครับก็ไปคลิกนะครับ ตั้งชื่อจุดเป็นชื่อ t กับชื่อ u เราจะเห็นได้ว่าถ้า h ของเราเนี่ยเลื่อนตามกราฟนะครับ ค่า x ของเราก็จะมีลักษณะก็คือเลื่อนเข้าใกล้ศูนย์มากขึ้น นั่นหมายความว่าค่าของมันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ค่าของ y เนี่ยก็จะมีค่าลดลงเรื่อยๆนะครับ อย่างไม่จำกัดไหม สักพักหนึ่งก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกรอบหนึ่ง ในขณะที่ h ของเรา x ของเราเนี่ยมากขึ้นไปเรื่อยๆ ค่า y ของเราก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆ ในกรณีนี้นะครับ เราก็อาจจะให้นักเรียนสำรวจว่ามันมีตำแหน่งที่มันจะมีค่ามากสุดไหม ค่าน้อยสุดไหมนะครับ เรื่องของการตั้งค่าว่าเป็นตัวแม่นะครับ แล้วก็ตัวลูกนะครับ เราก็คลิกตำแหน่งที่จุด S และจุด T เราอาจจะสลับก็ได้นะครับ คลิกตำแหน่งที่จุด T นะครับ แล้วก็ไปดูที่ค่าพึงใจไหมครับ อ่าฮะโทษทีครับคลิกขวานะครับ แล้วก็สร้างรอยจุดกำหนดชื่อตัดชื่อป้ายคุณสมบัตินะครับ เลือกตัวแม่นะครับ โอ้ยไม่ได้โทษทีงั้นเรื่องตัวแม่ตัวลูกฝากคุณครูดูแล้วกันนะครับกิจกรรมก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วแต่เราจะสร้างนะครับ คือถ้าเราจะให้จุดบนแกน x นะครับ เป็นตัวแม่เราอาจจะแทนที่เราจะสร้างจุดบนกราฟนะครับ เราก็ใช้วิธีการสร้างจุดบนแกน x นะครับ 1 จุดนะครับ เช่นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างเส้นตั้งฉากนะครับ ณ จุดนี้บนแกน x นะให้ไปตัดกราฟนะครับ แล้วเราก็เอาจุดนี้เป็นจุดแสดงแทนจุด S ก็ได้นะครับ สร้างจุดตัด แล้วก็จุดตัดนี้ก็สร้างไปตั้งฉากกับแกน y นะครับ ตั้งฉากกับแกน y ครับ ก็จะได้จุดตัดนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็จะกลายเป็นเหมือนจุด U นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นก็คือว่าถ้าในกรณีที่เราขยับให้ x ของเราเนี่ยมีค่าเข้าใกล้0นะครับ หรือว่ามีค่าเข้าใกล้จุดยอดนะครับ ค่า x ของจุดยอดเนี่ยมันจะส่งผลต่อค่า y เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับ ผมว่าอันเส้นนี้ก็ดีกว่านะครับ วิธีการทำก็อาจจะซ่อนเส้นที่เป็นเส้นตรงเหล่านี้ออกไปนะครับ ก็จบแล้วกิจกรรมสำรวจนะครับ กิจกรรมของผมมันยาวไปหน่อยคุณครูอาจจะตัดเอาเฉพาะส่วนที่จะใช้นะครับ ในบางชั่วโมงก็ได้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจก็เดี๋ยวมาถามอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ